เอาสมน้ำหน้า เป็นไงล่ะ แกล้งน้อง ขนหน้าแข้งนะคะ โอ้ ขนหน้าแข้ง ขนหน้าแข้งนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยปลินเอ้ย อ๋อ มันเข้าผมมันเข้าคอเข้ารักแร้ใช่ไหมลูก ผมมันยาวใช่ไหมคะ ทำไมผมมันสั่งกระตังงั้นนะลูกมันมันนี่หน่อย มันนี่หน่อยค่ะ โอ้โอ้ดูดูดูท่าโอ้โอ้ดูดูเออสะบัดสะบัด คอก็สั้นๆ
ไม่มีคอเลย
อะไรนะลูก
ไม่มีคอ
ใครไม่มีคอ
ปาลิน
อ่า นี่ไงคอ เห็นหรือเปล่าคอ
ดูสิ
อ๋อ โอ้ โดน ว่าน้องไม่มีคอใช่ไหม โดน โอเค โอเค
ไม่มีคอดูสิดูสิ
ไม่มีคอ ใครไม่มีคอ
ปาลิน
ปรินไม่หักนิ้วพี่
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
เนี่ยเนี่ยดูสิลุกขึ้นลุกขึ้นเลยมีแต่อ้วนหนังอ่ะ
คะโอ้ย โอ้สนุกไหมคะ สนุกเหรอคะโอ้ น้องวาดกับใครบ้างอะคะ
มันไม่แตก
เหรอคะโอ้วาดกับพี่แขกเหรอ
ด้วยกับพี่แข ก เหงาไหมลูก
หนาวไหมคะ
อืม
หนาวไหมคะ คนสวยหนาวไหมอืม น้องสนใจไหม อืม
เอา ทำอะไรคะ
อยาก จะ คือกับ อ่า กับ
กาบกาบ
กับ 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 กับแอบแล้วก็แกะบัวโต
อืม
เสียบปูปู
อืมอืม ไหนมาหาแม่หน่อย
ไม่ใช่นอนไหน